สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Resident Evil สี่ นะครับ part ที่สี่กันแล้ว นะครับ อ่า ด่านนี้มันก็จะเป็นด่านบอสนะครับ ใช่ด่านบอสป่าวะ
ไม่ใช่ มันให้ไปช่วย
อย่าโม้อย่าโม้
จริง
อันนี้ผมนั่ง cast อยู่กับเพื่อนนะครับ เพื่อนผมมันก็ไม่ได้ cast หรอก มันก็นั่งทำอะไรของมันไม่รู้
เออนั่ง กำลังนั่งเล่นเกม Exponent สี่นะฮะ
อ่า เดี๋ยวผมซื้ออาวุธใหม่นะครับ ซื้อ กระสุนดีกว่า อาจจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
อ้าวไม่ใช่เป็นเหรอ จำไว้มากเลย
เราไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ อ่า ต้องเอาปืนมาใช้ก่อนนะครับ อ่า จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อ่า พอเปลี่ยนปืนแป๊บ
กูจำไม่ได้ละ
ยิงที่ไหนว่าหน้ามันไง
วง
นะครับ พอเรายิงหน้ามันปุ๊บ พอมันล้มลงนะครับ เราก็ยิงที่ หลังมัน หลังมัน
ต้องยิงที่กระโปรงมันนะ
<laughs> เพื่อนผมว่าโป่งมัน
ใช่ไหมมันจะเป็นตัวกล่องนะ
นัดนัด
มันจะล้มลง
นัด เอง เองเห็นเบอร์เวลามันล้มลงอ่ะเองก็วิ่งเข้าไปแล้วมันจะมีลูก ฟันอยู่
นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคล้ายๆอะไรโผล่มาด้านหลังให้เรายิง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 ไปเลยครับ
บางทีก็ขึ้นไปฟันนะ
อ่า ยิงส่วนไหนก็ได้ครับ ให้มันล้มลงนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังขี่รถอยู่นะ
หมดสมังกระสุน ใช้ปืนสไนแทนนะครับ ล้มแล้วครับ เห็นไหมครับ นั่นครับ โอ้ ที่มันโผล่มาด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ แล้วให้เรายิงทิ้งเลย ตายแล้วนะ ยิงนัดเดียวนะครับคุณผู้ชม ยิงแค่นัดเดียว อ้าว อ่า จบไปแล้วครับ part ที่ ที่
ที่สี่
ที่ เท่าไหร่วะ
สี่ครับ
สี่นะครับ จบไปแล้วครับ part ที่สี่ อ่า เรามาเจอกันใหม่ part ที่ห้านะครับ สวัสดีครับ